เรียนผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บังคับบัญชา และผู้เข้าร่วมพิธีเปิดการฝึกกองทัพเรือประจำปี 2565 ทุกท่าน ในช่วงเวลาต่อไปนี้ ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่การสาธิตการปฏิบัติการของกองเรือกระผมนาวาเอกธเนศ วีรชัยพันธุศักดิ์
เพื่อให้ทำการยิงต่อต้านเรือผิวน้ำขณะนี้เรือผิวน้ำฝ่ายแดง ได้ทำการยิงโต้ตอบกับปืนใหญ่ ขนาดกลางกระสุนวิถีราบขนาด 130 มิลลิเมตรของหน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งประจำพื้นที่ ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นั้นเป็นภาพการต่อตีระหว่างหน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งประจำพื้นที่กับ กองกำลังทางเรือของฝ่ายแดงซึ่งขณะนี้ กองกำลังทางเรือของฝ่ายแดงได้ถูกปืนใหญ่ของหน่วยต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งประจำพื้นที่ยิงไปบริเวณท้ายเรือทำให้เกิดความเสียหาย ขณะนี้ ออกจากพื้นที่ ซึ่ง ปืนใหญ่ขนาดกลางกระสุนวิถีราบขนาด 130 มิลลิเมตร ของหน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งประจำพื้นที่มีระยะยิงถึง 27 กิโลโดยประมาณดังนั้นสามารถที่จะต่อตีกับเรือผิวน้ำของฝ่ายแดง
เฮลิคอปเตอร์แบบซีฮอคที่สามารถชักหย่อนระบบตรวจจับเป้าใต้น้ำหรือการ dipping sonar ได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยจากการตอบโต้จากเรือดำน้ำ เข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการล่วงหน้าเพื่อให้ได้ภาพสถานการณ์และการติดตามเป้าเรือดำน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้อากาศยานในการค้นหาเรือดำน้ำ มีข้อได้เปรียบจากมิติของแพลตฟอร์มที่ต่างกัน ทำให้เรือดำน้ำไม่สามารถตอบโต้ได้และการชักหย่อน dipping sonar ทำให้ไม่มีข้อจำกัดของชั้นของการหักเหของเสียงใต้น้ำ เฮลิคอปเตอร์แบบซีฮอค เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีคุณลักษณะการปราบเรือดำน้ำตั้งแต่การค้นหาตรวจจับเรือดำน้ำ จนถึง
อาจดำเนินการเพื่อตอบโต้ได้ ขณะนี้ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นั้น เรือหลวงสุโขทัย จะเข้ายังจุด ที่จะทำการยิงตอร์ปิโดลงน้ำ สำหรับตอร์ปิโด Mark 46 เมื่อลงสู่น้ำ จะเริ่มทำการค้นหาเป้าด้าน Active Sonar ขนาดเล็ก ที่หัวลูกตอร์ปิโด และใช้การขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิง Otto Fuel ที่ทำให้ลูกตอร์ปิโดมีความเร็วใต้น้ำถึง 38 นอต และใน ตรวจจับเรือดำน้ำได้จะทำการ หันเลี้ยวขวาเข้าหาขณะนี้ ได้ยิงตอร์ปิโดลงน้ำเรียบร้อย เคลื่อนด้วยชุดเพลิง auto fuel ที่ทำให้ลูกตอร์ปิโดมีความเร็วใต้น้ำถึง 38 นอต และในรูปแบบของการค้นหา Snake Search และทันทีที่ตรวจจับเรือดำน้ำได้ หันเลี้ยวขวาเข้าหาขณะนี้ ได้ยิง ได้จะทำการ หันเลี้ยวขวาเข้าหาขณะนี้ได้ยิงตอร์ปิโดลงน้ำเรียบร้อย หลังจากนั้นลูกตอร์ปิโด Mark 46 จะเลี้ยวเข้าหาเพื่อ
หลังจากที่กองเรือเฉพาะกิจปฏิบัติการระยะไกลในส่วนของหมวดเรือยกพลขึ้นเป้าหมายสะเทินน้ำสะเทินบกได้แล้วได้ส่งอากาศยานเครื่องบินตรวจการชี้เป้าแบบ T337 หรือ O2 ติดตั้งอาวุธจรวดขนาด 2.75 นิ้วเป็นส่วนอาวุธสนับสนุนเข้าโจมตีทางอากาศของฝ่ายแดงเพื่อริดรอนทำลายกำลังป้องกันของข้าศึกก่อนการส่งกำลังรบยกพลขึ้นบกขึ้นสู่ฝั่ง เมื่อได้รับคำสั่งนโยบายข้างต้นจากหน่วยเหนือจะทำการวางแผนร่วมกันกับกำลังรบยกพลขึ้นบกเพื่อกำหนดหาดที่หมายในการโจมตีวันเวลาให้สอด
เมื่อคลื่นโจมตีทั้งสองคลื่นทำการแตะหาด จะทำการสนธิกำลังและดำเนินกลยุทธ์เข้ายึดที่หมาย Landing Force Objective ซึ่งเป็นกองกำลังของฝ่ายข้าศึก โดยยานเกราะทั้งสองประเภท เมื่อคลื่นโจมตีทั้งสองคลื่นทำการแตะหาด จะทำการสนธิกำลังและดำเนินกลยุทธ์เข้า โดยยานเกราะทั้งสองประเภท
ของฝ่ายแดงเพื่อริดรอนทำลายกำลังป้องกันของข้าศึกก่อนการส่งกำลังรบยกพลขึ้นบกขึ้นสู่ฝั่ง เมื่อได้รับคำสั่งนโยบายข้างต้นจากหน่วยเหนือจะทำการวางแผนร่วมกันกับกำลังรบยกพลขึ้นบกเพื่อกำหนดหาดที่หมายในการโจมตีวันเวลา
วางไว้ในกองเรือของคู่ ของทางประเทศ
ในขณะเดียวกัน ก็จะดำเนินการส่งชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าสู่ที่หมายสำคัญด้วยเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งการส่งลงของชุดปฏิบัติการพิเศษนี้มีภารกิจที่จะทำลายที่หมายสำคัญเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบก โดยปกติที่หมายสำคัญนี้จะอยู่ลึกเข้าไปในพื้นที่ปฏิบัติการ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วและเป็นการสร้างความประหลาดใจให้แก่ข้าศึก
สร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาแก่ปวงพี่น้องชาวไทย มอบถวายแก่ทหารเรือทุกนายความว่า รวมใจพักรักชาติ
นี้
ชาติ
ฝากไปถึงเพื่อนทหารหาญทุกคน ทั้งที่อยู่ณที่นี้ และที่ปฏิบัติงานตามพื้นที่ต่างๆขอให้ใช้การฝึกในครั้งนี้ เพิ่มพูนความรู้และทักษะในการปฏิบัติการ และเค้นศักยภาพของตนเองออกมาให้เต็มที่ และขอให้ผู้บังคับหน่วยในทุกระดับชั้น เค้นประสิทธิภาพของหน่วยตนเองออกมาให้ได้มากที่สุด เหล็กในคนสำคัญกว่าเหล็กในเรือ เราต้องใช้ขีดความสามารถเฉพาะตัวของพวกเรา มาทดแทนช่วยกันทำให้ยุทโธปกรณ์ที่เรามี ที่อาจจะเก่าหรือล้าสมัยไปบ้างบางส่วน ให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เตรียมพร้อมที่จะรับทุกสถานการณ์ในอนาคต ที่มีความไม่แน่นอนสูง ทั้งนี้จากสถานการณ์โลกปัจจุบัน โดยเฉพาะความขัดแย้งทั้งในยุโรปและภาคพื้นแปซิฟิก เห็นได้ชัดเจนว่า สงครามมีโอกาสเกิดขึ้น และเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเข้ามาทุกที สงคราม ที่เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ สงคราม ซึ่งคนอื่นอาจจะจับสัญญาณไม่ได้ แต่ทหารเราจับสัญญาณได้ เรารู้ดีว่า สถานการณ์โลกไม่มีอะไรแน่นอน ถึงแม้เรามีความสัมพันธ์อันดีกับทุกประเทศก็จริง แต่เมื่อมีปัจจัยภายนอกเข้ามามีอิทธิพล มิตรก็อาจเป็นศัตรูได้ ทหารเราจึงต้องพร้อมยืนเป็นปราการด่านสุดท้าย ในการปกป้องอธิปไตยและเสรีภาพของชาติตลอดเวลา ดังนั้น เราถึงต้องเตรียมการทั้งในปัจจุบันและในอนาคต โดยเฉพาะในการจัดหายุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพและเพียงพอไว้ล่วงหน้า ประวัติศาสตร์เตือนเราว่า เมื่อไหร่ที่เราอ่อนแอ เราจะถูกเอาเปรียบเสมอ ยุทโธปกรณ์ใช้เวลาในการสร้างงานอาจจะ3 หรือ 5 ปี นอกจากนี้ ตามที่พวกเราทราบกัน บางครั้งการจัดหายุทโธปกรณ์ก็มีปัญหาต่างๆ ทำให้ถูกยกเลิกหรือไม่ได้รับของตามเวลาที่กำหนด ซึ่งเราก็ต้องแก้ปัญหากันไป ทำให้ดีที่สุด อย่างไรก็ตาม ขอให้มั่นใจว่า ในยุคที่ผมเป็นผู้บัญชาการทหารเรือ ผมจะคิดถึงประโยชน์สูงสุดของกองทัพเรือ มากกว่าส่วนอื่น สุดท้ายนี้ ผมขออวยพรให้กำลังพลที่เข้าร่วมการฝึกทุกนายปลอดภัย มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง มีความละเอียดรอบคอบไม่ประมาท และขอให้การฝึกในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการฝึกกองทัพเรือประจำปี 2565 ณ บัดนี้
พร้อมครับ
ขออนุญาตเรียนท่านผู้บัญชาการทหารเรือ เข้าชมการสาธิตการปฏิบัติการ ของ เปิดการแสดงครับ
พร้อมครับ